同学们大家好สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 ทุกๆคน สำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้สอบกลางภาคกันไปชีจงข่าวชื่อสอบกลางภาคกันไปนะคะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนในส่วนของบทใหม่นะคะซึ่งเนื้อหาจากคลิปนี้นะคะจาก EP นี้จะเป็นในส่วนของปลายภาคแล้วนะคะ เร็วกันไหมคะในส่วนของการ เรียนการสอนในส่วนของออนไลน์ก็แป๊บๆเดินทางมาถึงใกล้จะปลายภาคแล้วนะคะก็อย่างไรก็ตาม ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะมันก็ทำให้เราน่าจะต้องเรียนออนไลน์กันยาวๆกันพอสมควรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนแล้วก็ตัว บุคลากรในโรงเรียนทุกคนเลยนะคะ อย่างไรก็ดีอย่าลืมนะคะในส่วนของกลางภาคใครที่ยังไม่ได้สอบ รบกวนนักเรียนนะคะติดตามมีความรับผิดชอบในส่วนของตัวนักเรียนเองด้วยนะคะให้ติดต่อกับเราสื่อทางข้อความในFacebook ได้เลยนะคะว่ามีความจำเป็นอะไรทำไมถึงยังไม่สอบนะคะยังไงก็มาขอสอบได้นะแล้วก็ มาดูในส่วนของ บทที่7กันนะคะตี้ชีเคอร์ ตี้ชีเคอร์เนื้อหาหลังจากบทนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของปลายภาคแล้วเรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายของภาคเรียนที่2แล้วนะคะอีกนิดเดียวนักเรียนม.3 ก็จะ จบ การศึกษาในส่วนของมัธยมศึกษาปีที่3นะคะก็เราซื้อขอให้นักเรียน กระตือรือร้นในการติดตามส่งงานนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อใครที่ ไม่ได้เข้าเรียนหรือว่าไม่ได้ส่งงานเลยก็อาจจะต้องมาเหนื่อยตอนท้ายหรือว่าจะต้อง จบไปช้ากว่าเวลานะคะก็เอาเป็นว่าเราซื้อเลิกพูดเยอะดีกว่าเนาะมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะคะในส่วนของตี้ชีเคอร์บทที่7มาดูมีชื่อว่าอะไร เดี๋ยวขอทำเป็นเปลี่ยนเป็นปากกาก่อนนะคะ มาดูค่ะมาดูตี้ชีเคอร์ มีชื่อว่าวอเย่า ตานเหรินเจียนอีกครั้งนะคะ one more times วอเย่าตานเหรินเจียน เร็วๆนิดนึงนะคะวอเย่าตานเหรินเจียนแปลเป็นภาษาไทยก็คือฉันต้องการห้องเดี่ยว บางที ประโยคแปลไทยนะคะอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่สำหรับในบางคนนะคะนักเรียนลองทายดูสิคะว่าในบทนี้ที่ชีเคอร์เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร我要单人间ฉันต้องการห้องเดี่ยวทำไมต้องการห้องเดี่ยวอะลองคิดลองทายในใจนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูในส่วนของคำศัพท์ก่อนนะคะสำหรับในแต่ละบทเนี่ยเราซื้อก็จะเริ่มต้นในส่วนของคำศัพท์กันก่อนนะคะคำศัพท์บทนี้มีเยอะหรือไม่ยากหรือไม่เดี๋ยวนักเรียนรอลุ้นดูนะคะแต่น่าจะ คาดการไว้นะได้นะคะว่าแต่ละบทเนี่ยเราซื้อไม่เคยที่จะนำคำศัพท์มาให้ได้เรียนเยอะแยะมากมายเกินความจำเป็นนะคะเราจะเอาคำศัพท์ที่คิดว่าเกี่ยวข้องในบทแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปมาให้นักเรียนได้ฝึกพูดฝึกออกเสียงกันนะคะแล้วนักเรียนลองทายไปนะคะหลังจากที่เรียนคำศัพท์เนี่ยแต่ละคำว่าออกเสียงอย่างไรเนี่ยลองทายในใจดูว่าเรื่องนี้我要单人间เนี่ยฉันต้องการห้องเดี่ยวบางคนก็เดาออกและบางคนก็ยังเดาไม่ออกว่ามันเป็น เรื่องราวในบทนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูในส่วนของคำแรกกันเลยคำแรกในหน้านี้สไลด์นี้จะเป็น คำศัพท์ที่ มีอักษรจีนตัวเดียวไม่ยากนะคะไม่ยากเลยถ้ามี1พยางค์ภาษาจีนนะคะ1พยางค์ก็จะมีตัวอักษร1ตัวอักษรจีนจะค่อนข้างที่จะถามว่าขีดเยอะไหมก็ขีดเยอะแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นบล็อกบล็อกเหมือนแบบอารมณ์แบบตัวสี่เหลี่ยมนะคะแต่ว่าในตัวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจำนวนขีดจะเยอะจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไป ค่ะมาดูในส่วนของ คำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะคำศัพท์คำแรกคำนี้ เจียน เจียน สะกดดังนี้นะคะสะกดไปพร้อมกัน G E N เจียน G E N เจียนคำว่าเจียนแปลว่าห้องเมื่อกี้นี้นักเรียนก็ได้เจอบ้างแล้วนะคะก็จะแปลว่าห้อง ต่อมา第二คำที่สอง ตาน ตาน เต อานตาน เต อานตานคำว่าตานคำนี้นะคะแปลว่าเดี่ยวเดี่ยวก็คือมีเพียงหนึ่งนะคะก็คือ เดี่ยวเดียวอะค่ะคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะตาน ต่อมา number three หรือว่าตี้ซานคำที่สามค่ะ เราซื้อหาเมาส์ไม่เจออีกแล้ว <laughs> โอเคเจอแล้วคำที่สามนะคะคำนี้เขียนแบบนี้แต่ว่าออกเสียงว่าจู้ จู้ ตัวมีตัว h นะคะ เราจะบอกแล้วว่าถ้ามีตัว h เนี่ยให้กระดกลิ้นหรือว่าห่อลิ้นด้วยเวลาออกเสียง จือ อู จู้ จืออูจู้ จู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 ้อันนี้พาผันวรรณยุกต์เพราะว่ามันเป็นเสียงวรรณยุกต์ที่4นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเสียงวรรณยุกต์ภาษาจีน ขอเน้นย้ำว่าเวลาสมมติบางคนเรียนนะคะ ภาษาจีนก็มีวรรณยุกต์ ภาษาไทยก็มีวรรณยุกต์ นักเรียนพยายามอย่าเอามาเปรียบ คือเปรียบเทียบได้ ให้เรารู้คร่าวๆ แต่อย่ามาเปรียบเทียบแบบเอาเป๊ะๆ มันไม่มีทางเป๊ะๆนะคะ เวลาทวนหรือว่าเวลาฝึกผันวรรณยุกต์เนี่ยอยากให้แยกกันเลย เพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบคิดเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะงง บางทีก็งงมากนะคะ ตอนแรกเราซื้อก็คือเคยเป็นมาแล้ว ตอนแรกก็จะแบบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเอ้างงๆ ก็ผันผิดผันถูกนะคะ ภาษาจีนจะมี5เสียง4รูปนะคะ 5เสียง4รูป อันนี้เสียงที่4 จู้แปลว่าพักอาศัย ต่อมาค่ะ คำนี้เป็นคำที่เจอบ่อยมากๆ เทียน เทียน เธอ อี อัน เทียน คำว่าเทียนแปลว่าวัน หรือจะแปลว่าฟ้าก็ได้นะคะ ฟ้าก็คือท้องฟ้านี่แหละค่ะ เทียนแปลว่าวันก็ได้ แปลว่าฟ้าก็ได้ ถัดมาค่ะ ตี้อู่ คำที่5 จิ๋ว จิ๋ว จี อิว จิ๋ว จี อิว จิ๋ว วรรณยุกต์เสียง3มาผันไปพร้อมกันค่ะ จิว จิ๋ว จิ๋ว คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า จิ๋ว แปลว่านาน จิ๋ว แปลว่านาน บางคนอาจจะนึกขึ้นได้ว่า เอา เราซื้อครับ เราซื้อคะ จิ๋วไม่ได้แปลว่า9หรอคะ จิ๋วนะคะ นักเรียนจะต้องดูที่ตัวอักษรจีน เราซื้อบอกแล้วว่าเวลาเราเรียนภาษาจีนเนี่ย เราจะเรียนแค่พินอินไม่ได้ เพราะพินอินจะมีพยัญชนะ มีสระ แล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์ที่จำกัด ฉะนั้น ถามว่ามันบ่งบอก มันทำให้เราอ่านออก ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้สามารถที่จะบ่งบอกว่าความศัพท์คำนั้นเนี่ยจะต้องแปลว่าอย่างนั้นเสมอไป การที่เราจะรู้ให้แน่ชัดว่าคำคำนั้นแปลว่าอะไร เราต้องดูที่ตัวอักษรจีน คำว่าจิ๋วที่แปลว่านานเขียนแบบนี้ แต่ถ้าจิ๋วออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่แปลว่า9จะเขียนแบบนี้ อันนี้คือเลข9นะคะ จิ๋วจะแปลว่า9หรือเราเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ คำพ้องเสียง คำพ้องเสียงสำหรับพินอินนะคะ อันนี้ก็ออกเสียงว่าจิ๋ว พินอินก็เขียนว่าจิ๋ว แต่ตัวจีนกับความหมายไม่เหมือนกัน ดังนั้นอย่ายึดติดกับพินอิน ดูอักษรจีนประกอบไปด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาตี้ลิ่ว เปี่ยว เปี่ยว ปัวอีเอาเปี่ยว ปัว อีเอาเปี่ยว วรรณยุกต์เสียง3เปียว เปียว เปี่ยวคำว่าเปี่ยวในที่นี้นะคะจะแปลว่าฟอร์มฟอร์มหรือว่ารูปแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ และในคำที่7มาดูคำที่7กันคำนี้ ว่าง ว่าง อูอางว่าง อู อางว่าง วรรณยุกต์เสียงที่4เหมือนเดิมวางหวางว่าง ว่างเสียง4นะคะว่างคำนี้แปลว่าลืม ว่างแปลว่า ลืมหลายๆคนนะคะก็มักจะขี้หลงขี้ลืมเราซื้อก็คนหนึ่งนะคะจริงๆบางทีก็การลืมอะไรบ่อยๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอายุอานามนะ ก็บางทีก็ลืมนั่นลืมนี่บ้างนะคะว่างแปลว่าลืม ค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะที่เราออกเสียงกันไปใน7คำแรกยังมีอีกนะคะก็อันนี้เป็นสไลด์ที่2นะคะสำหรับเชิงสือคำศัพท์ใหม่ของเราในบทนี้นะคะคราวนี้ก็จะเริ่ม มีตัวอักษรที่เยอะขึ้นแล้วก็อาจจะขีดเขียนยากขึ้นนะคะแต่เชื่อได้ว่าเราเรียนกันมาเยอะแล้วแหละนักเรียนหลายคนก็ พูดหรือว่าเขียนได้ดีนะคะก็ถ้าเรามีเวลาเยอะกว่านี้สำหรับหลายๆคนก็น่าจะแบบเขียนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็เราซื้อก็จะพยายาม สอนหรือว่าแนะนำในส่วนของที่เท่าที่แบบจะได้ให้ได้มากที่สุดนะคะ มาดูต่อเนื่องกันค่ะที่ปาเคอร์ในสไลด์นี้บทที่8นะคะ สองพยางค์ก็จะมี2ตัวอักษรคำที่8เราออกเสียงว่า ฝางเจียน ฝาง เจียนสะกดดังนี้นะคะฟัวอางฝาง ฟัว อางฝาง ฟางฝางเสียงสอง ต่อมา G E อันเจียน G E อันเจียน ฝางเจียนฝางเจียนจะแปลว่าห้องพักห้องพักนะคะที่เราไปพัก ต่อมาค่ะ number 9 คำที่9นะคะ เปียวจุน เปียว จุน สะกดดังนี้ค่ะ ปัวอีเอาเปียว จืออุนจุน จุน จุน จุนเสียง3นะคะ เปียวจุน เปียว จุนจะแปลว่ามาตรฐานมาตรฐานก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่แบบเรากำหนดมานะคะว่าต้องอย่างเงี้ยถึงได้มาตรฐานนะคะมาตรฐาน ถัดมาค่ะที่สือคำที่10นะคะคำที่10อันนี้ ย่าวสือย่าวสือ สะกดดังนี้ e r ย่าว e r ย่าว ยาวหยาวยาวยาว ชื่ออีชื่อ ชื่ออีชื่อเดี๋ยวออกเสียงพร้อมกันในคำนี้นะคะย่าวชื่อย่าวชื่อจะแปลว่ากุญแจ กุญแจเวลาเราไขเข้าบ้านไขเข้าห้องแบบนี้นะคะ ถัดมามาดูคำที่11คำที่11นะคะคำนี้ คู่เจ้า คู่ เจ้า สะกดดังนี้นะคะเฮ อูฮู้ เฮ อูฮู้ ฮูหูหูฮู้เสียงสี่ จือ อาวเจ้า จืออาวเจ้า เจ้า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 คำนี้นะคะทั้งสองอักษรสองพยางค์ก็จะเป็นวรรณยุกต์เสียงสี่หมดเลยฮู้เจ้า ฮู้เจ้าจะแปลว่าพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางนะคะพาสปอร์ตเนี่ยเราก็จะพูดภาษาไทยเราจะพูดเคยชินเนาะเป็นการทับศัพท์นะคะแต่ถ้าเป็นไทยภาษาไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าหนังสือเดินทางถ้าเวลาเราจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะประเทศอื่นไปเที่ยวประเทศอื่นเนี่ยเราจะต้องมีหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตผู้เจ้าเราจะต้องไปทำก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ <coughs> เอาอันเนี้ยติดตัวแล้วก็ไปเดินทางไปประเทศอื่นๆได้ พาสปอร์ตเนี่ยฮู้เจ้ามีความสำคัญมากนะคะถ้าเผื่อเราเนี่ย เดินทางไปต่างประเทศเราเป็นนักท่องเที่ยวมันเปรียบเสมือนกับเป็นบัตรประชาชนของเราเลยแหละนะคะเวลาเราไปต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ย สิ่งสำคัญคือห้ามทำหายโดยเด็ดขาดเพราะเป็นเอกสารที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราทำหายฮู้เจ้าเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยโอ้โหแบบลำบากมากนะคะเพราะว่าเราจะเดินทางกลับมาประเทศเราไม่ได้ต้องแบบ ทำเรื่องยุ่งยากนะคะถามว่ามันมีคนทำหายไหมมันก็มีอะค่ะแต่ว่า มันจะยุ่งยากมากๆในการพิสูจน์ตัวตนหรือว่าอะไรต่างๆถ้ามันดันไปหายในต่างประเทศนะคะดังนั้น ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะฮู้เจ้ารักษาให้ดีสำหรับเอกสารอันนี้นะคะ มาดูในส่วนของ คำที่12ตี้ ฉือเอ่อนะคะลำดับที่12เอาเมาส์หายอีกแล้วเราซื้อนะคะคราวนี้มี3พยางค์3อักษร เว่ยเชิงเจียน เว่ยเชิงเจียน อูเอยเว่ย เว่ยเหวยเหวยเว่ย เสียงสี่ ชื่อเอิงเชิง ชื่อเอิงเชิง จีอีอันเจียน เว่ยเชิงเจียน เว่ยเชิงเจียน คำว่าเว่ยเชิงเจียนนะคะแปลว่าห้องน้ำนะคะจริงๆในภาษาจีนเนี่ยเรามีคำศัพท์นะคะที่หมายถึงห้องน้ำกันหลายคำมากเลยนอกจากเว่ยเชิงเจียนนะคะก็จะมี ฉีโฉเจียนฉีโฉเจียนแล้วก็เซ่อสัวนะคะก็อันนี้ก็จะหมายความถึงห้องน้ำแต่ในบทนี้นะคะเอาเป็นว่าจำคำหนึ่งไว้ใช้งานก่อนก็ได้เว่ยเชิงเจียนห้องน้ำนะคะมาพูดนอกเรื่องกันนิดนึงอันเนี้ย เชื่อว่าหลายคนติดภาพนะคะเราซื้อก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้ยินข่าวแบบการเล่ามาต่างๆนานานะคะว่าประเทศจีนเนี่ยห้องน้ำเขา ค่อนข้างที่จะ น่าตกใจสำหรับเรานะคะถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมอันนี้โดยส่วนตัวที่เคยไปมานะคะจริงๆแล้วเนี่ย มันแล้วแต่สถานที่มากกว่าค่ะว่าเราไปที่ไหนถ้าเป็นสถานที่ที่แบบ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเมืองเป็นสนามบินเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างมีคนพลุกพล่านนะคะหรือว่ามีต่างชาติมีอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวเยอะ เว่ยเชิงเจียนหรือว่าห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นสากลแล้วล่ะก็จะเป็น ห้องน้ำที่แบบมิดชิดหรือว่าเป็นชักโครกอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถามว่าห้องน้ำในแบบที่เราได้ยินมาเว่ยเชิงเจียนในแบบที่เราได้ยินมามีไหมก็คิดว่าน่าจะยังคงมีอะค่ะแต่ว่า ในจะอยู่ในส่วนของ ที่ท่องเที่ยวที่แบบอยู่ไกลๆหรือว่าในแบบนอกเมืองมากๆชนบท มากๆนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ประเทศจีนเนี่ยเขา ก็พยายามที่จะพัฒนานะในทุกๆห้องน้ำทุกๆสถานที่นะคะ ให้เป็นแบบมาตรฐานสากลเนาะเพราะว่าอย่างที่เราได้ยินมาก็จะเป็นแบบห้องน้ำบางทีไม่มีประตูเรื่องจริงนะคะบางที่นานมาแล้วนะแล้วก็ บอกไกลๆชนบทนะไม่มีประตูมีแค่แบบฉากกั้นอันนี้เราซื้อเคยไปเจอนะคะเราซื้อไปเที่ยวนานอันนี้นานแล้วนะเป็นแบบหลายหลายปีและ มากๆไม่ใช่ไปเที่ยวสิไปเรียนแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะ แล้วมันเป็นสถานที่แบบธรรมชาติไงเป็นเขาเป็นอะไรเงี้ยถามว่าสวยไหมธรรมชาติสวยมากแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ไกลอ่ะห้องน้ำก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรนะคะ ก็ มีถามว่ามีประตูไหมมีครบนะมีครบหมด4ด้านแต่ พอเรานั่งทำธุระของเราปุ๊บก็จะมีแค่ ความสูงของแบบที่กั้นอ่ะก็จะแบบ ถึงคอเราอ่ะทำให้เวลาเราทำธุระเรามองเจอแบบคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีค่ะอันนั้นก็ไปกับมีคนไทยด้วยตอนไปเที่ยวตอนนั้นน่ะมีคนไทยแล้วก็มีเพื่อนคนจีนก็ช่วยกันดูแบบลาดเราแบบ ดักทางไว้ประตูห้องน้ำด้านนอกอ่ะก็รีบทำธุระส่วนตัวแล้วก็รีบออกมานะคะแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่นานมาแล้วแล้วก็อยู่ไกลนะคะทุกวันนี้คือ เว่ยเชิงเจียนเนี่ยก็พัฒนาไปเยอะแล้วนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะอันนั้นเป็นแบบภาพจำที่เราจะต้องลบไปแล้วตอนนี้แบบมันเปลี่ยนไปแล้วนะ มาดูคำสุดท้ายเมาเรื่องห้องน้ำเพลินเพราะว่าเชื่อได้ว่าทุกคนน่าจะ ได้ยิน ชื่อเสียงกิตติศัพท์นะคะว่าห้องน้ำจะแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้ไหมอันนั้นมันเป็นภาพเก่าแล้วนะคะแล้วก็ เปลี่ยนภาพจำใหม่นะตอนนี้คือเขาพัฒนาแล้วนะคะ มาดูคำสุดท้ายใน สไลด์นี้ คำนี้นะคะ13 4พยางค์ 不好意思不好意思ปัว อูปู ปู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  เฮ อาว好ฮาวหาวหาว อีอีอี อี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  ซ อีซ不好意思不好意思คำว่า不好意思นะคะจะหมายความว่าขอโทษ สำหรับบางคนอ้าวเราซื้อครับเราซื้อคะ หนูเคยแบบถูกสอนแล้วก็ได้ยินคำว่าตุ้ยปู้ฉีแปลว่าขอโทษนะคะเราซื้อเคยสอนหนูมาตุ้ยปู้ฉีแปลว่าขอโทษแล้วทำไมผู้เห่าอี้สื่อถึงแปลว่าขอโทษอีกล่ะคะมันแปลได้เหมือนกันเหรอคะ สำหรับสองคำนี้นะคะแปลว่าขอโทษเหมือนกันทั้งปู้ห่าวอี้สื่อและตุ้ยปู้ฉีนะคะทั้งสองคำนี้แปลว่าขอโทษเหมือนกันแต่ต่างกันอย่างไร นักเรียนหลายคนน่าจะพอคุ้นเคยนะคะจริงๆภาษาไทยก็มีแหละในคำหนึ่งคำเนี่ย ในคำสองคำนะคะอาจจะแปลได้เหมือนกันแต่เราอาจจะมีระดับหรือว่ามีเลเวลที่ต่างกันนะคะคำว่าขอโทษเนี่ยผู้หาวอี้สื่อจะเป็นแบบ การขอโทษที่เราทำผิดแบบเบาๆ ยกตัวอย่างเช่นเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบไปเรารีบอะไรเงี้ย เราเผลอเดินไปอาจจะไปชนไปเฉียดไหล่เขานิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็不好意思หรือว่าเราทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจเล็กๆน้อยๆค่ะ คือเป็นอุบัติเหตุเงี้ย โอเค不好意思เราพูดคำนี้ได้ หรือจะใช้对不起ก็ได้นะคะ แต่对不起เนี่ยคือแบบมันจะค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบรุนแรงมากยิ่งขึ้น เลเวลเพิ่มมากขึ้นกับ不好意思หรือคำว่า不好意思เนี่ยจะ ใช้เหมือน excuse me เหมือนภาษาอังกฤษก็ได้ที่แบบเหมือนเวลาเราจะถามทางคนอะเราจะขึ้นต้นแบบขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับ不好意思 excuse me แล้วก็ถามนี้ก็ได้ ในการที่เราจะถามทางเขานะคะ หรือถามอะไรสักอย่างคนหนึ่งขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็不好意思หรือว่า excuse me ความหมายเดียวกันเลย นะคะ ยังไงก็ลองฝึกพูดดูนะคะ แต่ถ้าเราทำผิดอะไรอย่างนี้ก็ค่อย对不起นะคะ อันนี้ก็จะเน้นแบบไปขอโทษอย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะสำหรับในบทนี้นะคะ 第七课นะคะ ก็ มีคำศัพท์มาฝากนักเรียนทั้งหมด 13 คำ เริ่มต้นบทแน่นอนเราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ อย่าลืมเน้นย้ำท้ายคลิปทุกคลิปนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกสะกด ฝึกออกเสียงกันเป็นประจำนะคะ ถ้าเราซื้อออกเสียงไม่ชัด นักเรียนสามารถ inbox สอบถามมาได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมออกเสียงกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ฝึกออกเสียงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ เวลาพูดหรืออะไรมันจะตะกักมันจะไม่ชินกับเสียงนั้นๆนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็นำความรู้มาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะนักเรียนทุกคน ใจเจียน